เป็นแนวทางนะครับ หัววียาประหยัดน้ำ ฉีดมันมันสูงครับฉีดได้ ดีมากนี่นะครับ เป็นอย่างนี้ เป็นมอเตอร์สิบสองโวลต์แล้วก็มีจาน ของ หัว วี แล้วก็หัวหยด นี่ครับ แล้วก็วาล์ว สวิตช์ ก็คอ พี วี ซี บ้านๆเรานี่นะครับล้นไฟงอ สายยางก็จะเป็นสายยางน้ำมันดีๆหน่อยมันจะได้ไม่รั่วง่าย สายก็พันเก็บดีๆหม้อแบตหม้อแบตมอไซค์นะครับ อ่ะเดี๋ยวจะลองให้ดู นี่เปิดสวิตช์ ยาก็แล้วแต่ครับเปิดครึ่งเปิดเต็มได้ ดีมากครับเบา สี่ลิตรนิดนี่ครับ ฟุ้งเลยครับ ครับผมสุดยอด ไปแล้วครับเดินอย่างเดียว